เมื่อป้าเหลี่ยมมาผมเหลี่ยมกลับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีทำเงินจากเชียงกงอะไรเก่านะครับกำไร 10 เท่าเลยนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะบอกเลยว่าซื้อมา 500 ขาย 5,000 ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ผมมาไกลมากนะ
ไกลขนาดไหนก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
โอ้โห
ไม่ใช่เมืองนอกเนาะ <laughs> เมืองนอกเมืองนาเนาะ
ผมขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะนี่ว่ากันตามตรงเลย อันนี้เราไหนๆก็ทำการค้ากันมาหลายรอบแล้ว
จ้ะ
ผมขออีก50 บาทไป
เขาจ้องจะเล่นคุณ
นี่พี่มีของมาขายให้ป้าเว้ย
มีอะไรครับ
นี่แบบว่าปกติเราจะไปซื้อแกใช่ปะ
อ่า
ไปซื้อแกอย่างเดียวก็ได้ของดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่แล้วกันตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับวงการนี้แต่ครั้งนี้ผมจะเอาคาร์บูเรเตอร์คาร์บูเหลี่ยมเคเหลี่ยมนั่นแหละง่ายๆนะครับเอาไปขายให้ป้าดีว่าจะได้ราคาที่เท่าไหร่นะฮะก็ได้มาก็ถือว่าปานกลางนะฮะลองดูซิว่าป้าจะกดราคาเราไหมหรือว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปหาป้าดีกว่า
โอเค
เข้าไปหาป้าดีกว่า ล้างแล้วทดสอบกันดูนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในดีกว่า ลุงป้าไปไหนอะ ตัวป้าไปไหน
อยู่ในบ้านครับ
อ๋ออยู่ในบ้านนะกินเขาทำอะไรอยู่
ครับ ไม่รู้
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ตัดนี่ออกนอนมันขาดคา
เขาบอกว่าร้านบุญนำทางที่เนี่ยเขารับซื้อของด้วยใช่ไหม
ซื้อของอะไร
พวกอะไรพวกนี้แบบรับซื้อไหมถือว่ารับไหมสมมติผมมีอะไรมาหรือมอไซค์มาขายได้ไหม
โอ้ครับ โอ้ก็ซื้ออยู่นะ
จริงเหรอ
อืม
ดีใจนะเนี่ย ดีใจที่ได้รับเนาะเพราะว่าผมก็เอาอะไรติดมือมา
มันซื้อไม่แพงนะซื้อราคารถห้างนะ
อ่ะ
รถห้าง
อ๋อก็คือลุงบอกว่ารับซื้อไม่แพงนะ ใช่ไหม
รางวัลที่หนึ่งออกแล้วนู่น
จริงเหรอ
นั่นดิฟัง
เอ้าลุงเล่นหวยเหรอ
เอาฟังด้วยมันเลขอะไรวะ ซุ่มปอบบอก57แม่ง แม่
โดนแดกหรือ
ข้างบน57
ถึกไหม ถึกเลขบอก
57ครับเป็นไหนถึงว่ามือนี่
โอ้ลุงถึกเลขบอก อ้าวลุงไม่ถูก โอ้ย ก็ไม่เป็นไรเนาะวันหน้าเอาใหม่นะลุงเนาะ
ผมจะเลิกซื้อแล้ว15 วัน
เลิกซื้อ15 วัน
ไม่รู้แล้วกูตาจะหยุดซื้อสัก15 วันตายแล้วกูไปถามโอ้ย
ลุงนี่ก็หาไว้
ได้ ว่า57
ถ่ายคลิปอยู่แกลุ้นหวยอยู่ป้าอยู่นี่แล้วป้าดีครับ
สวัสดีจ้า
เขาบอกที่นี่เขารับซื้อของด้วยใช่ไหม
ก็รับถ้าไม่รับก็จะขายอะไรล่ะ ทั้งซื้อทั้งขายอะค่ะ
ผมต้องเชิญป้าออกมานะเพราะว่าข้างในมันกระเบื้องมันสะอาดเกินไปนะ
หน้าเลี้ยง
เมื่อกี้
อ่อยหอยเลยบาทไฟ
ไม่เดี๋ยวลุงต้องเลิกเล่นก่อนครับ
ว่าจะเลิกแล้ว15 วัน
เนี่ยป้าผมมีของมาอันนี้เขาเรียกอะไรคาบูเนาะคาบูเลเตอร์นะป้านะ
จ้ะ ของอะไรของเหลี่ยมเหรอ
ป้าต้องมีแบบว่ามีแว่นขยายมีส่องไหมคาบูเหลี่ยมใช่แต่ผมไม่เหลี่ยม
เหลี่ยมเหรอ
โอเคไหม
ไม่ใช่เหลี่ยมมาก
นี่
เมื่อกี้ป้าเล่นแล้วมาถึงก็เหลี่ยมใส่เลยอย่างเงี้ยมาเหลี่ยมว่าเราเหลี่ยมไม่ได้นี่ป้าผมต้องถามหน่อย
แล้วจะขายเท่าไหร่อ่ะ
ผมต้องถามว่าป้ารับซื้อ ยังไงอะมันป้ามีตัวอย่างไหมแบบว่าที่มีในเหมือนในกองนั่นอ่ะพาไปดูได้ไหม
ได้จ้ะ
พาไปดูหน่อยผมแบบเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะมีการเปรียบเทียบกันว่าของผมมันสวยไง
ชื่อคุณแปดหาบ่ได้ตัดหาง
มันก็มีเยอะแต่มันยังไม่ประกอบอ่ะ
อ๋อนี่คาบูกลม
จ้ะ
เหลี่ยมมาไหนอะป้า
ไม่ใช่ขายหมดแล้วเหรอ
อ๋อนี่ก็เป็นคาบูกลมเนาะอุ้ยของผมสวยกว่าเยอะเลย เนาะสวยกว่าเยอะเลยอ่ะ
แต่มันยังเหมือนของใหม่อยู่นะ
ใหม่ใหม่มากเลยผมแบบได้มาแพงเลยอ่ะ
เขาช็อตครับเขาช็อตก็เลย
ก็เอามาขายให้อะไรมาบุรีรัมย์ทั้งทีเนาะก็มาขายให้
หาตังค์ไอเที่ยวร้านเหล้า
โอ้ยว่าไป เอาไปเลี้ยงเด็กอายุมากกว่า18เลย
สมรัก17นะ
โอ้ว่ามันไม่ได้17ไม่ได้18บวกนะก็นั่นแหละป้าก็คล้ายๆกันนะครับ
จ้ะ
อันนี้ปกติอันนี้ป้าก็รับซื้อเหมือนกัน
ซื้อก็ซื้อมาค่ะถึงจะได้ขายได้
แต่นั่นแหละป้าเดี๋ยววันนี้ก็รับซื้อด้วยใช่ไหม
ซื้อแต่ ต้องราคาถูกใจนะถึงจะซื้อ
ต้องถูกใจครับ
เพราะว่าร้านป้าขายไม่แพงไง
อ่ะสมมติอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ป้าขาย400เนี่ย
โอ้400เหรอผมได้มาแพงกว่านี้อีกเพราะว่ามันใหม่ไงมันใหม่เพราะมันใหม่ไงมันก็เลยได้มาแพงกว่า
ไม่รู้ล่ะไม่รู้ล่ะ มาถึงนี่ก็ซื้อได้อย่างมากก็300 300ถึง350แค่นั้น
โอ้ นี่โดนกดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่โกก็ป้าขายอย่างนี้นะไม่ได้กดไม่ได้กด
ป้ากดราคาผมทำไม ป้ากดราคากันนะเนี่ยพูดถึงคาบูเสร็จบางทีถ้าผมมีลีดมีอะไรนี่เอามาขายได้ไหม
ได้
ส่วนใหญ่ลีดป้าไว้ตรงไหนพาไปดูได้ไหมผมอยากเห็นลีดป้านำหน่อย ป้าเอาไว้ไหนพวกเดทอะไรพวกเนี้ย บางคนยังไม่รู้เลยเขาอยากรู้ชื่อเล่นป้าเรียกป้าว่าอะไรดีชื่ออะไรดี
อ๋อเรียกป้าว่าชื่อสมควรจ้ะ
สมควร
ค่ะ
ผมว่าราคานี้ไม่น่าได้นะไม่สมควรเอ้ยอันนั้นชื่อป้าแต่ว่าราคาเนี้ยได้อยู่แต่ว่าเนี้ย
ก็ราคาขายกับราคาซื้อเนาะ
อันนี้ นี่ก็ต้องสูงหน่อยอะป้าแต่ถ้าถามว่า ร้านเนี้ยก็ถือว่าครบหลายอย่างใช่ไหมป้าแต่ลูกค้ามานี่ส่วนใหญ่ก็ต้องมาเอง
ต้องมาเอง
พูดกันตามตรงเลยไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วป้าคิดว่าจะปล่อยผมจะปล่อยให้ป้ารับเท่าไหร่
ซื้อได้เต็มที่300 300
300เหรอผมมาไกลมากนะ
ไกลขนาดไหนก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
โอ้โห
ไม่ใช่เมืองนอกเนาะ <laughs> เมืองนอกเมืองนานะ
ผมขับรถมาจากกรุงเทพเลยนะนี่ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ว่าเมื่อกี้เปิดมา300อ่ะผมพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อเดี๋ยวป้าได้ไปทำอะไรต่อ
นะจ้ะจ้ะ มาคนละครึ่งคนละครึ่งก็ได้
ไม่ผมขอ500ได้ไหม
500
ใช่
ไม่แพงไปหรอ
ไม่แพง
ไม่
ปกติ
พอใจแล้วเท้าเอวแล้ว
<laughs> อันนี้
แต่ก็บางตัวนะบางตัวแล้วก็เราก็ขายแพงขึ้นหน่อยก็ได้
ได้ไหมล่ะป้าคิดว่าไง500ได้ไหม
เอาสัก400ไป
ต่อราคา400เหรอ
ต่อเราเนาะก็คนซื้อคนขายเนาะ
400เหรอเดี๋ยวกันคิดเยอะเนี่ยอ่ะผมว่ากันตามตรงเลยอันนี้เราไหนๆก็ทำการค้ากันมาหลายรอบแล้ว
จ้ะ
ผมขออีก50 บาทไป450ได้ป่ะ
แล้วคิดว่าจะเอาอะไรจากป้าไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่นะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ายังอยู่ไหมอันนั้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาว่ากัน
ไม่รอเผื่อมีส่วนลดบ้าง
ใช่ถ้าผมซื้ออีกชิ้นหนึ่งอาจจะแบบส่วนลดแต่ว่าขอเนี้ยอันนี้ขอขายก่อนแล้วค่อยซื้อได้ไหม
จ้าได้
ได้ไหมป้า ถ้ามูว่าป้าโอเคเนี่ยเดี๋ยวก็รับไปเลยแล้วป้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือเงินโอนล่ะ
เอาเงินสดสิ
เท่าไหร่ฮะราคา
ก็ขอ450ไม่ใช่นี่
เฮ้ยได้แล้วหวานเจี๊ยบ
อ่าถือว่าปิดดีลวันดีลไหม
ดีใจอ่ะ
ป้าก็จะขายสัก600ปกติก็ขาย400อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ปิดดีลง่ายเกินไปไหมเนี่ยแปลกๆว่ะแสดงว่าเอาไปป้าไปต่อได้ใช่ไหม
ได้ก็ได้ประมาณ 100-200นี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยไปต่อได้
ก็ไม่ได้มากเราซื้อไว้ ถูกก็ขายถูกซื้อแพงก็ขายแพงนิดนึง
ถือว่าเป็นค่าน้ำไป
เออเนาะถือว่าเป็นค่าน้ำมันนะป้าเนาะ
จ้า
เออโอเคครับโอเคงั้นเดี๋ยวก็ตามมาเลยเนาะเดี๋ยวก็เชิญครับ
อ่า
เดี๋ยวรับป้ารับไว้นะครับ
อื
450นะ
ใช่ด้านนี้อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้
ม
อันนี้ของป้า
อ๋อนี่ของป้าอ๋อ อันนี้บอกกล้องเลยป้าถือว่าโอเคยังพอใจไหมครับ
ก็มันสวยอยู่นะ
อืม
ใช่
เห็นไหม
ว่าไม่ได้นะ
ไม่บางคนเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมหาว่าผมแบบมาอย่างนั้นอย่างนี้จริงไม่ใช่หาว่าป้าแบบต่างคนต่างเหลี่ยมใส่กันไม่ใช่
มันสวยอยู่
เออไม่ใช่
เราไม่ใช่เหลี่ยมใส่กันเราตรงไปตรงมาใช่ไหมป้า
ใช่
จ้า
เออก็คือง่าย
การค้าการขายเนาะ
สมมติไม่ได้กันนี้สมมุติว่าป้าอาจจะได้ตัวเนี้ยเนี่ย อ่ะสมมติได้มา2 บาท
จ้า
เปรียบเทียบก็ป้าจะขายเท่าไหร่ก็ได้ที่แน่ขายการค้าการขายทุกอย่างต้องมีคำว่ากำไร
กำไรใช่
ใช่ไหมกำไรกี่บาทก็ช่างแต่ขอให้มี
ขอให้มีกำไร
แต่ถ้ามีเยอะก็ดี
เอามันก็ถูกเนาะ
เออแม่นแล้วนี้อยู่ที่นะฮะร้านบุญนำทางประโคนชัยนะครับฝากด้วยแล้วกันนะเข้ามาดูได้แล้วก็อาจจะเจอป้าเขาเมื่อกี้ไปตาม
เออ
มาได้ค่ะ
ถึงทุ่งนาเลยกำลังขุด
กำลังไปปลูกถั่วลิสง
ปลูกถั่วอยู่เลยอันนี้ลากมาเพื่อจะมาขายให้แกคนอื่นอยู่หน้าร้านผมไม่ขายให้ครับผมจะให้ป้าคนเดียวผมรู้สึกว่ามันถูกโฉลกกันไงแบบมันโบ๊ะบ้าป้าแบบเนาะเราทันกันแล้วตอนเนี้ยสมัยก่อนป้าอาจจะไม่ทันนะตอนนี้
มันกวนกันได้อ่ะ
โอเคป้าเอาป้าไปเก็บดีกว่าเฮ้ยเอาป้าไปเก็บเอาป้าเอาของไปเก็บ
เอาเก็บที่ไหนล่ะ
เอาป้าไปเก็บ ตามนั้นเลยเดี๋ยวไปคุยรถดีกว่าป้าเดี๋ยวเป็นเงินโอนแล้วกันเนาะหรือว่าไง
คนก็ได้
โอนเหรอโอนหรือเอาเงินสดอ่ะเอาเงินสดดีกว่าป้ามาเลยตอนนี้เลยควักมาเลยมา มีข่าวดีจะบอกครับป้าเขาให้ผมเขาบอกว่าอีก50 บาทนี่เอาเป็นค่าน้ำมันใช่ไหมป้า
ค่าน้ำมัน
เพราะว่าผม
เราก็เดินทางมาไกลด้วย
ใช่แต่อยู่ในประเทศไทย
จ้า
ก็ไม่ได้ไกลมากที่ป้าพูดตอนแรกนะ
นี่ค่ะ
ครับผม
อืม ค่ามิตรภาพไป
โอ้เป็นมิตรภาพนะ
อืม
ไม่ไกลขนาดไหนก็มาขายให้เนาะ
ใช่จริงๆจริงๆผมจะขายแถวบ้านก็ได้ป้า
อืม
ใช
แบบเดินปากซอยนี่มีเต็มเลย
่
เออ
มีเต็มไปหมดเลยแต่ว่าผมมาหาป้าถ้าไม่รักจริงไม่มาหรอกผมบอกนี้แหละ
เออ ใช่อยากให้ป้าได้กำไรอืม
เออให้ป้าได้เอาไปต่อได้อย่างเงี้ยป้าจะขายเท่าไหร่ก็ตามใจเลยนะฮะ
เออ
จ้า
อืม
วันนี้ผม
การซื้อการขายเนาะ
ใช่ฮะวันนี้ผมก็ขอ
แล้วไม่อุดหนุนป้าเหมือนทีนี้ มีไหมมีอะไรไหม
เดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนได้ไหม
จ้าไป
อืม
เดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อนนะไป ว้า ที่ใส่แว่นไม่ใช่อะไรกลัวป้าเขามองแววตาเราเดี๋ยวเราถอดละคุยทดดูกัน <coughs> โอ้ยเจ็บคอ500เฮ้ย
อืม
หมูท้าปะ
เฮ้ยอันนี้ที่ยิ้มนี่คือคุณได้กำไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้าจะเหลือแล้วครับ
เฮ้ย แสดงว่าได้มานี่ประมาณ300
ไม่ใช่
เฮ้ย
ได้มาเอาตรงๆเลยนะได้มา50 บาท
ฮะ50 บาทไปหาซื้อมาจากไหนเนี่ย
ได้มา10 บาทพูดแล้วจะหาว่าคุย <laughs> ถามว่าซื้อที่ไหนนะฮะ วงพาณิชย์ประโคนชัยครับ
เอาตรงข้ามเลย ถือว่าเป็นการเทรด
เขาเรียกว่าเป็นการเทรดอยู่แล้ว
อ๋อเหมือนเทรดหุ้นอะไรเงี้ย
เราไปเอาข้างๆมาปุ๊บ เอาตรงข้ามมาปุ๊บแล้วเขาเข้ามาในร้านปุ๊บ ปล่อยทำทรงแบบเข้ามาเช็ดนั่นเช็ดนี่แต่ล้างดีแล้วล้างสะอาดมีความเอี่ยมอ่องนะฮะแล้วก็นั่นแหละลงมาจากรถ <sighs> หวานเจี๊ยบ เนี่ย ได้จริงได้จริง
เอาจากร้านตรงข้าม
จริงซื้อต้นทุน50 บาทคลิปนี้หวังว่าป้าน่าจะไม่ได้ดูนะครับก็ไม่เป็นไรนะตั้งใจมาหาแกจริงเสร็จโจร
อืม
ใครเหรอ โคตรเซียน
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่สติกเกอร์สั่งได้นะครับ 2T MotoBike แผ่นละ99นะครับอันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับแขนสั้น550 บาทนะครับถ้าแขนยาว590นะครับสนใจทักแชทเพจมาเลยนะครับ 2T MotoBike V2 นะครับใส่แล้วเท่เก๋แบบนี้เลยนะฮะอันนี้จากภาพจริงๆเลยนะครับบอกเลยถ้าชอบนะครับทักหน่อยนะ